นี่วัดหลักสี่ครับหลวงพ่อโตอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร นะครับเป็นองค์พระที่ อยู่ประจำวัดนะครับท่านผู้ชม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดนี้มีหลาย นะครับ หลายปาฏิหาริย์ หลายองค์ แล้วก็หลายเทพ องค์พรหมต่างๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าใครเคยมาไหว้แล้วก็รู้ว่าหลวงพ่อโตนะครับที่วัดนี้ละครับวัดหลักสี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับ ผมพาผู้ชมไปชมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วองค์เทพองค์พรหมต่างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับท่านผู้ชมจะได้ชมไปพร้อมกันนะครับบางคนได้เคยได้ยินแต่ชื่อ นะครับไม่เคยมานะครับก็จะได้เห็นบรรยากาศ ในตอนของวันต่างๆที่ไม่ใช่วันจัดงานนะถ้าวันจัดงานเนี่ยคนล้นล่ำเต็มไปหมดแล้วก็ศิลปินดารานักร้องเต็มเลยเพราะวัดนี้เป็นวัดที่ ท่านลงทุนสูงนะครับเรื่องของ การงานประเพณีหลวงพ่อต่างๆนะครับ นี่นะจะมีพระราหูอยู่ด้วย นะครับแล้วก็จะมีพระนอนนะฮะหลวงปู่โตดอน นะหรือหลวงพ่อโต นะครับ หลวงพ่อโตนะฮะจำชื่อนี้ถ้าบางคนดูแล้วมันคุ้นเยอะนะครับหลายวัดหลายอารามที่ จัดสร้างหรือทำมานะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะบรรยากาศวัดหลักสี่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ขอบคุณท่านเจ้าอาวาสด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ให้ชมบรรยากาศทั้งหมดเลยและมีเรือด้วยท่านผู้ชมเห็นไหม นี่บรรยากาศเขาอยู่กับเรือนะแถวเนี้ย แล้วก็มีเทพมีเซียน นะครับมีองค์เจ้าแม่กวนอิมนะเจ้าแม่กวนอิมปางนอนนะฮะ ปางพุทธไสยาสน์นะครับเขาเรียกอย่างนั้นนะนะ นะครับอันนี้ก็เป็นองค์เซียนต่างๆนะครับ ท่านผู้ชมได้ชมอย่างละเอียดนี่หลวงปู่โตนะครับหลวงปู่โต นะครับนี่คือสัญลักษณ์ที่ลุ่มแม่น้ำที่ต้องมีเรือนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม ให้ผู้ชมได้ชมบรรยากาศนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมเรือมีเรือด้วยนะ ตอนนี้เรือยังไม่มาเรือไม่มาคือไม่เห็นเรือนะฮะ นี่หลวงปู่ฤาษีหรือปู่ชีวก นะครับกรมลพัฒน์ นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือบรรยากาศวัดหลักสี่บางคนเคยมาก็จะรู้นะครับว่าเนี่ยวัดที่เป็นวัดใหญ่แล้วกว้างมากสถานที่เยอะมากนะครับ นี่เห็นแม่น้ำนี่ถึงแล้วเห็นไหมเห็นแม่น้ำไหมผู้ชมจำไหม เนี่ยบรรยากาศเขาดีนะเขามีมีเรือมีน้ำ แล้วก็ บรรยากาศจะร่มเย็น เห็นไหมเขามีเรือนำเที่ยวด้วยนะ ผู้ชมไปชมไหมกลางแม่น้ำ เดี๋ยวจะพาว่ายน้ำไป หาชมยากนะครับ แม่น้ำ ไปดูดูนกตกป่านะเขามีเรือมาด้วยนะ พาไปชมบรรยากาศเนี่ยจริงเขาจะมี เรือต่างๆวิ่ง ในเรือเขาไว้นำเที่ยวรับจ้างเนาะ รับจ้างไปสถานที่ต่างๆแม้ก็มีเรือด้วยไหมครับ <coughs> เรือเขาเขาสมัยก่อนเนี่ยเขาสัญจรด้วยเรือนะ ถนนหนทางไม่มามาไม่ครบอ่ะ โอ้เห็นไหมไปนู่นเลย เห็นไหม นี่ก็มีเรือรับจ้างนะ นะครับ ไปได้ แม่น้ำ ดำเนินสะดวกนู่นเลยอัมพวานู่นเลย นะครับเรือท่องเที่ยว นะครับ เอาไว้ท่องเที่ยวไป หลายคนหลายท่าน ผมว่าเดี๋ยวพาผู้ชมลงเรือกันดีกว่าเฮเรือกันไป นะครับที่นี่ก็จะมีรูป ประติมากรรมต่างๆนะครับในวัดเนี่ยนะฮะเห็นไหม มีรูปรอยพระพุทธองค์พุทธเจ้า นะครับแล้วก็เนี่ยพระราหูไม่จำเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นพระนอน นะครับ นะ อันนี้ช้างไม่เกี่ยวนะช้างไม่เกี่ยวเพราะว่าติดเฉยๆไม่ใช่ของจริง เห็นไหมเนี่ยเขาไปชมชมนกชมปลาชมวิวอยู่พาผู้ชมไปชมแม่น้ำนะอันนี้เป็นแม่น้ำเก่าแก่นะหลวงปู่โตเหมือนบางพลีเขาก็มีนะหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อโตที่วัดบางพลีเขาจะมีบรรยากาศเนี่ย นะครับ มีบรรยากาศเนี่ยแล้วก็เนี่ยอันนี้เป็นที่ สมุทรสาคร นะครับ บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับที่นี่ก็จะเป็น ธรรมชาติโอ้โหดูปลาโอ้โห มันมาไงเนี่ย โคตรเยอะเลยอ่ะ ปลาเยอะมากเลย นี่ปลาอะไรเอ่ยท่านผู้ชมเห็นไหม ปลาหางแดงด้วย ไม่รู้เหมือนกันฮะปลาเยอะมากเลยเรือ เอาเรือวิ่งไม่โดนเขาเหรอเนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหม ปลาเยอะเลยโอ้ก็ไปอาหารกันบน นู่นแหละฮะ ท่านผู้ชมดูปลาดิ ปลาหางแดงไม่ใช่ปลานั่นนะปลาอะไร หวายไม่ใช่นะคนละเรื่องนะ นี่เป็นสะพานเนี่ยขึ้นไปดูก็ขึ้นกันไปเราก็ขึ้นไปดูมั้ง
เฮ้ยกูอยากไปซื้อกระถางว่ะ ตังค์หมดแล้ว
นะเป็นสะพาน นะครับ โอ้โหคลอง นี่ก็น่าจะมีแข่งเรือนะงี้เนาะ โอ้โหผู้ชมเห็นไหมสวยไหม อ๋อคลองวัดหลักสี่ ปลาเยอะมาก มีเรือด้วย โอ้คลองเขาตรงมากเลยนะผู้ชม เห็นไหมคลองเขาตรงมากเลย ผู้ชมให้ดูปลาเนี่ยเห็นไหมที่แดงๆอ่ะโหสวยงามมากเลย โอ้ปลาเต็มคลองอ่ะแล้วเรือวิ่งไม่โดนเขาหรอ สงสัยมันต้องโทรศัพท์คุยกันนะ เอ้ยยิงปลาข้ามาไปก่อนนะปลานี่อยู่ตรงหน้าวัดนะผู้ชมเห็นไหม ครับ นี่คือวัดหลักสี่ นะครับ โอ้ยคลองเขาตรงมากเลย บรรยากาศดีมากนะผู้ชมเห็นไหม มีปลาเยอะเลยเนี่ยฝั่งนี้ก็มีปลานะเห็นไหม ไม่แน่ใจผู้ชมเห็นอย่างผมป่ะ